ทำไมเราต้อง พัฒนาตัวเองหลังจากที่เราโดนปฏิเสธ โดนทิ้ง ก็คืออกหักนั่นแหละ คุณคิดสภาพนะ คุณไปชอบผู้หญิงคนหนึ่ง คุณไม่เตรียมตัวอะไรไปเลย เพราะคุณไม่รู้ใช่ไหม คุณเป็นผู้ชายทั่วไป คุณไปจีบเขา เขาสวย เลเวลเขาสูงกว่าคุณ เขาไม่เอาคุณ คุณก็ทำคุณก็ทำอะไรเยอะแยะไปหมดนะ มันมีหลายเวนะ ไม่รู้ตัว ไม่รู้ตัวก็คือจีบนะเขาไม่สนพอไปจีบเขา ทำทุกทางเพื่อได้มา ยิงมุกตลก เอาใจ เปย์ ทำอะไรเท่ๆหวังว่าจะเกิด impression มันไม่เกิด เพราะเขาไม่ชอบคุณ เพราะคุณน่ะเลเวลมันไม่ถึง คือคุณไม่หล่อ คุณไม่รวย หรืออย่างหนึ่งคุณอาจจะเป็นแฟนเขาแล้ว คุณชอบเขาแล้ว คุณรักกันแล้ว คุณเลเวลตก เขาเห็นคนใหม่ที่ดีกว่าคุณ อันนี้ไม่ อันนี้ไม่ผิดนะ ผู้หญิงไม่ผิดนะ มีคนใหม่เข้ามาดีกว่าคุณ หล่อกว่าคุณ รวยกว่าคุณ คุณค่ามากคุณ อย่างน้อยๆก็นิสัยดีกว่าคุณ เพราะเขาคบคุณเขารู้ว่า นิสัยคุณเป็นยังไง เขาก็เปลี่ยนไป เขาก็เลิกกับคุณ อกหักมีหลายแบบ อกหักยังไม่เจ็บก็คือแห้ว อกหักเป็นคู่รักกันก็คืออกหักแท้ๆเนี่ยนะ คุณทำยังไง คุณก็เศร้าโศกเสียใจ แต่ว่าคุณก็จะรู้ว่าเราจะไม่ยอมเป็นผู้ชายห่วยๆ เราก็จะพัฒนาตัวเอง แต่ที่ผมบอกทุกครั้งคือ คุณพัฒนาตัวเองไม่ว่าคุณอกหักรูปแบบไหน เขาไม่เอาคุณเพราะคุณหน้าเหียก คุณแม้กระทั่งไม่ได้แม้กระทั่งเบอร์โทรศัพท์เขา ได้เบอร์แล้วจีบไม่ติด จีบติดแล้วเขาทิ้งคุณ รักกันแล้วเป็นคู่รักกันแล้ว เขาเลิกกับคุณ แต่งงานเป็นผัวเป็นเมียเขาเขาหย่ากับคุณ เพราะคุณน่ะมันเลเวลมันตก เขาไปเจอคนใหม่ที่ดีกว่า เพราะคุณพัฒนาตัวเองสูงขึ้น ข้อแรกที่จำไว้เลยนะ คือว่าอยากกลับไปหาคนเก่า อ้าวพี่ ไม่พูดอย่างนี้ ก็ผมทำทุกวันนี้ก็เพื่อเพื่อดึงเขากลับมา ห้ามทำ เพราะว่าระหว่างช่วงที่คุณพัฒนาตัวเองอ่ะ คุณจะมีคนอื่นเข้ามาแล้ว ที่เขาชอบคุณจริงๆ เขาจริงๆนี่คำคำว่าชอบจริงๆนี่ในในโลกความรักนี่คือชอบนะ ชอบเพราะคุณหล่อ คุณรวย นี่คือรักแล้ว ไม่ต้องเกี่ยวว่า คนที่เข้ามาใหม่ชอบคุณเพราะชอบคุณเพราะคุณจิตใจงดงามหน้าตาเหียก มันไม่มีในโลกนี้นะ ผมติดต่างนะ คนที่เข้ามารักคุณชอบคุณเพราะหน้าตาเนี่ย ก็คือรักจริง ชอบคุณเพราะคนเพราะคุณมีเงินฐานะ เพราะคุณนิสัยดีเนี่ย นี่คือรักจริงเหมือนกันนะ ไม่เกี่ยวนะ <laughs> เพราะเพราะคนมาชอบคุณตอนคุณหน้าเหียกแล้วจะรักคุณมากกว่าไม่เกี่ยว จังหวะนี้จะมีคนมาชอบคุณ แล้วเขารักคุณแล้ว คุณก็ต้องดูแลเขาแล้ว ถ้าคุณชอบเขานะ แล้วคุณก็สานสัมพันธ์เขาแล้ว ถ้าคุณยังไปติดค้างอยู่คนเก่าคนเก่ากลับมาเกิดอะไรขึ้นมันทำให้ชีวิตคุณพัง คุณไม่สงสารคนที่เขามาชอบคุณเหรอที่เขาสานสัมพันธ์กับคุณอยู่อะที่เป็นคนใหม่อะนะ เขาจะกลับมาได้ก็ต่อเมื่อคุณยังไม่มีใครอันนี้เข้าใจง่ายแต่ผมการันตีเลยช่วงที่คุณพัฒนาตัวเองอะ คุณพัฒนาตัวเองอะมันไม่ถึงจุดที่ เขามาจับจ้องคุณว่าคุณพัฒนาตัวเองหรือเปล่าเพราะเขาไม่ชอบคุณถูกไหมเขาจะมาเฝ้าพองคุณทำไม อุ้ยหน้าเหี้ยนี่ไม่จีบกูคุณไม่เอามึงหรอก คุณเขาเผื่อเขาไม่ให้เบอร์คุณด้วยซ้ำ มันดูคุณพัฒนาตัวเองบอกให้เขามาหันมามองคุณ มันจะเป็นไปค่อยข้างช้าๆนะจนแบบมันนานมากจนที่เขาจะหันมามองคุณ ผมการันตีช่วงนี้มันจะมีคนใหม่เข้ามาหาคุณก่อน แล้วคนใหม่คุณต้องการันตีว่าคุณจะไม่กลับไปหาคนเก่าแล้วคุณต้องหาคนใหม่ที่ สวยกว่าคนเก่า สวยกว่าคนเก่านะ ผมไปได้เหรอพี่มันเป็นธรรมชาติอยู่แล้วเพราะคุณพัฒนาตัวเองคุณหล่อขึ้นคุณรวยขึ้นคุณนิสัยดีขึ้น คนที่เข้ามาใหม่อ่ะผมการันตีเลเวลอ่ะมันสูงกว่าผู้หญิงที่คุณไปแอบไปชอบอยู่แล้ว เกิดอะไรขึ้นคุณก็รักคนใหม่ชอบคนใหม่ไปแล้วแต่คุณต้องอย่าไปกลับคนเก่านะเพราะว่ามันจะมาในรูปแบบมือที่สามแล้วเป็นรักหลังของคุณรักแรกของคุณ หรือรักก่อนหน้าของคนคนนี้ก็คือว่าคุณก็จะมีคำพูดที่มันน่าเกลียดแบบผมเห็นผู้ชายคนนี้ผมก็ยันหน้าเลยนะก็คือว่า เข้ามาก่อนคุณ <laughs> คือผมผมไปชอบคนนี้เขาก่อน ผมการันตีว่ามันจะไม่มีคำพูดนี้ถ้าคุณบอกทำตามผมบอกก็คือว่า คุณพัฒนาตัวเอง คุณมองหาผู้หญิงที่สวยกว่า เพราะผู้หญิงคนนี้สวยกว่า ต่อให้ผู้หญิงคนนี้กลับมาแล้วคุณมีใจให้คุณก็จะไม่เลือกเป็นธรรมชาติแต่ถ้าคุณพัฒนาตัวเอง คุณเอาผู้หญิงที่มันสวยน้อยกว่าคนคนนี้ พอคนนี้กลับมาเข้ามาในชีวิตคุณเพราะเห็นว่าคุณพัฒนาตัวเองว่าเลเวลมันเท่ากับเขาแล้วเขาเลยเอาคุณ แล้วคุณไม่สงสารคนที่คุณสานสัมพันธ์อยู่ด้วยเหรอ คุณไม่สงสารอยู่แล้วเพราะอะไรรู้ป่ะ ก็เพราะมันสวยไม่เท่าคนที่คุณเล็งไว้แต่แรก ประเด็นเลยว่าคุณอย่าไปหาผู้หญิงที่มันต่ำกว่าเดิม มันจะทำให้ชีวิตคุณดีขึ้นเพราะผู้หญิงนี้สวยกว่า คุณก็ไม่ไปยุ่งกับผู้หญิงคนเก่า ถ้าผมอยากได้ผู้หญิงคนเก่าอ่ะคุณทนไหวไหม วันที่คุณพัฒนาตัวเองเนี่ยเพื่อให้ผู้หญิงคนเก่าเนี่ยไม่ชอบคุณเนี่ย แต่คุณน่ะ หล่อขึ้นรวยขึ้นดีขึ้น มันมีผู้หญิงที่สวยกว่ามาชอบ สวยกว่าคนเก่ามาชอบคุณน่ะ วันนั้นน่ะคุณก็จะลืมคนเก่า ก็เลยมีคำพูดว่า อย่าลืมคนเก่าได้เนี่ย ก็ต้องหาคนใหม่ที่ดีกว่า แต่มันบอกนี้ผมเพิ่มให้นะความจริงมันพูดว่า ถ้าจะเป็นคนเก่าได้อะไปหาผู้หญิงใหม่ แต่ผมจะบอกเติมไปนิดนึงผู้หญิงใหม่ที่สวยกว่ามันจะพูดด้วยผู้ชายที่มันเลเวลเดียวกับคุณก็คือไม่เข้าใจว่าการพัฒนาตัวเองอะคืออะไรมันก็เลยจะพูดสั้นๆว่าหาผู้หญิงใหม่ให้คุณลืมอ่ะคุณจะลืมอยู่แล้วล่ะถ้าคุณได้ผู้หญิงใหม่อะ แล้วผมการันตีว่าผู้หญิงใหม่ของคุณอะมันก็เท่าๆเดิมๆมาแหละคุณเลยลืมได้แต่แต่เนี้ยมันจะมีปัญหาผู้หญิงสองคนเนี่ยมันเท่ากัน พอคุณคนเนี้ยคุณเห็นคุณพัฒนาแล้วมันมันก็เลยจะมาปะทะกันนั่นมันจะเป็นรักสามเศร้ามันไม่ควรเกิดนะนะ มันเกิดเพราะคุณน่ะไม่มีความสามารถในการหาผู้หญิงที่สวยขึ้นเพราะคุณยังพัฒนาตัวเองได้ไม่เต็มที่ อ่าแล้วงี้ อย่างนี้ถ้าพัฒนาตัวเองไม่ได้ไม่เต็มที่ก็คือแบบผมพัฒนาตัวเองได้นิดนิดหน่อยๆทำไงอะพี่ คุณก็อย่าไปจริงจังกับเรื่องพวกนี้ ใครเข้ามาใครออกไปคุณอย่าไปเสียใจ คนนี้เข้ามาคุณเปิดรับคุณก็ไม่ต้องจริงจัง กับผู้หญิงคนเก่าหรือคนใหม่ เพราะคุณนึกในใจว่าคุณยังไปได้อีก อันนี้เขาคิดเหมือนผู้หญิงนะแต่ผู้หญิงไม่พูดกับคุณแบบนี้นะ ผู้หญิงเขาเขาทำอย่างนี้ตลอดนะก็คือว่าเขาสวยได้ทุกวัน เขามีแฟนวันเนี้ยคนเนี้ย เขาเห็นว่าคุณเห็นเขาชอบคุณมากเลยนะนี่คนละเรื่องนะ มันคงจะอยู่เราไปจนตายนะผู้หญิงคนนี้นะคุณก็คุณก็ไม่คุณก็แบบปอนๆไปเรื่อยดูบงดูบอลโอ้ยกูมีเมียแล้วเมียรักกูเหลือเกินอะไรเงี้ยแต่ความจริงไม่ใช่นะ ผู้หญิงเขาสวยขึ้นเรื่อยๆเขาพัฒนาตัวเองเรื่อยๆ วันหนึ่งมีผู้ชายหล่อๆรวยๆมาคบกับเขาเนี่ยแล้วคุณก็มาบ่นว่าแม่งชอบไปกับผู้ชายรวยๆหล่อๆมันทิ้งกูมันไม่จริงใจลำบากลำบนมาด้วยกันผ่านอะไรมาด้วยกันคือไอ้คำพูดพวกนี้มัน คุณแบบถ้ามีพลัง X-Men คุณต้องเก็บไว้ละข้อมันไว้นะแล้วก็ฝังดินมันไว้นะมันไม่ควรมีความคิดในในหัวคุณนะ แม้กระทั่งตอนที่คุณอกหักด้วยอ่ะ คุณอกหักเพราะคุณโดนผู้ชายรวยๆดีๆแย่งไปเนี่ยคุณต้องคิดบวกนะอุ้ยผู้หญิงเข้าไปดีแล้ว ส่งเสริมเข้าไป เรามันแย่เองเราพัฒนาตัวเองเราได้แค่ไหน เราไม่เหมาะกับเขาเปิดรับคนใหม่เข้ามา คนใหม่เข้ามาเขาอาจจะไม่มีความคิดแนวนี้ คุณก็โชคดีไปแต่บอกจริงนะผู้หญิง hypergamy หมด ผู้ชายเนี่ยมันไม่เป็น หัวหน้าครอบครัวที่ดีเนี่ยรับรองมันพังทุกครอบครัวนะ นี่ยังไม่รวมถึงพวก นี่คือแค่หน้าตาฐานะนะยังไม่รวมถึงนิสัยเข้าไปอีกนะแบบ ไม่ดูแลครอบครัวไม่นิสัยไม่ดี เอ่อ บาทสองบาทไม่เต็มบาทอะไรร้อยแปดพันเก้านะคือแบบว่าผู้หญิงเขาก็เห็นเอาข้อนี้เขาก็ไม่มีคนใหม่อยู่ดีนะ อันนี้ประเด็นคร่าวๆนะถ้าคุณอกหักมาด้วยวิธีไหนนะคุณหาผู้หญิงที่ดีกว่าเดิม โดยที่คุณพัฒนาตัวเองก่อนนะ แล้วคุณจะเปิดรับผู้หญิงคนเก่านะถ้าคุณ คุณยังไม่ space คือ ยังไม่ blank space คือว่าแบบ available อ่ะคือยังไม่ว่างอ่ะ ถ้าคุณคบผู้หญิงคนใหม่แล้วคุณเริ่มมองผู้หญิงคนเก่าเลยนะ ดูแลผู้หญิงคนใหม่ ผู้หญิงคนเก่ากลับมาก็อยากกลับมาทางที่ดีสุดที่คุณจะลืมได้ก็คือผู้หญิงคนใหม่คุณจะสวยกว่าถูกไหม คุณก็จะลืมไปเองอัตโนมัติ เขาก็ทำใจยิ่งนะเขามาเห็น แฟนคุณคนใหม่อ่ะที่คุณพัฒนาตัวเองแล้วว่าโหมันสวยเลยเขาก็จะหน้าหงิกหน้างอแบบว่า สวยสู้ไม่ได้เขาก็จะถอยไป เขาก็จะรู้ว่าคุณอ่ะเป็นอีกเลเวลหนึ่งเขาก็ เขาก็คือถ้าเขาเขาจะมาเขาก็มาในรูปแบบที่เขาก็ต้องเอาชนะให้ได้ผู้หญิงเป็นงี้นะ เอาใจคุณตอนนี้คุณก็เป็นเหมือนเขาที่คุณไปชอบเขาอะแหละตอนนี้คุณก็เลือกเองแล้วว่าคุณจะทำยังไงต่อแต่ผมการันตีคุณก็เลือกไว้คุณก็เลี้ยงไว้แหละ แต่คุณก็จริงจังกับผู้หญิงที่สวยกว่า เหมือนผู้หญิงเหมือนผู้หญิงเลยนะผู้หญิงอันนี้มันเป็นสมการของหน้าตาดีนะผู้หญิงเนี่ยเขาสวยตลอด เขาสวยเขาสวย ประการตีนะผู้หญิงทุกคนอะ แม่งสวยกว่า แฟนมันอะ ผู้ชายคนไหนก็แล้วแต่นะผมบอกนะ ถ้าไม่ใช่ดารานะ ผู้หญิงเป็นผู้หญิงที่สวยนะ แฟนมันนะนะ ไม่หล่อเท่ามันเท่ากับผู้หญิงสวย เป็นไปได้ยากมากเลยนะ ก็คือมัน step มันเป็นอย่างเงี้ย แล้วก็จะมองผู้ชายที่ที่สูงกว่า ไอ้ผู้ชายที่มันมันมันคิดว่ามันเป็นตัวเองอ่ะมันเป็นผัวแล้วอะไรเงี้ย มันก็แค่ได้เป็นช่างกล้องนะ พาผู้หญิงคนเนี้ยไปบริการ ผู้หญิงเขาก็จะมีมีผู้ชายแบบนั้นอยู่ในอยู่กับชีวิตอยู่คนหนึ่ง เป็นที่คุยเป็นคนที่คุยรู้เรื่องกับตัวเอง เป็นคนรับฟัง อารมณ์เพื่อนสนิทแต่เอากันได้แต่เรียกว่าผัว เรียกปงเรียกป้าอะไรก็แล้วแต่ในสายนิยมมัน แต่ในจริงจริงเขาอ่ะเขามองหาผู้ชายที่มูลค่ามาก แต่ไอ้ผู้ชายพวกเนี้ยที่มันเป็นผัวเนี่ย นอกเรื่องอีกแล้ว แล้วมันคุณก็ไปไถดูนะ ในในพวก เอ่ออะไรนะพวก พวกเน็ตไอดอล พวก TikToker พวกอะไรเงี้ยที่มันหรือไม่เป็นอาจเป็น friend list คุณก็ได้ที่มันเป็นผู้หญิงสวยๆอ่ะอาจจะเป็นพริตตี้อ่ะคนแบบว่าติดตามเป็นแสนคนไม่ได้เป็นล้านไม่เป็นสิบล้านอ่ะ คุณเห็นมันผู้หญิงมันสวยแล้วก็ก็ถ่ายรูปไปเที่ยวทะลงทะเลเที่ยวบรรยากาศดีๆกับแฟนคือแฟนเขาถ่ายให้นะแต่เขาไม่เคยถ่ายติดแฟนเขานะ ผู้ชายพวกนี้มันก็มั่นใจว่ามันเป็นผัวผู้คนนี้อยู่นะ ผมการันตีนะไม่มีทางหรอกผู้หญิงพวกนี้เขามองสูงกว่าไปเรื่อยๆเขาจะมีตัวจริงคนหนึ่ง ที่ไอ้ตัวจริงคนเนี้ย มันไม่เคยว่างมาถ่ายมือถือ มายกมือถือถ่ายให้เขา มาขับรถไปเที่ยวพาไปเข้าไปทะเล ไปเลือกเสื้อผ้าไปเตรียมเครื่องสำอางให้เขา ไป ไปทำอะไรที่ในชีวิตเขาต้องทำอะนะ มันจะมีผู้ชายคนหนึ่งที่เป็นอัลฟาจริงๆที่เป็นเขาเล็งว่าคนนี้เป็นหัวหน้าครอบครัวคนนี้เขาจะแต่งงานด้วยเนี่ยมันจะมีตัวจริงอยู่ แต่ผมพอบอกไอ้คนที่มันถือกล้องถ่ายรูปให้ผู้หญิงคนนี้ ไม่มีทางเป็นตัวจริง แต่ไม่ได้สิทธิ์เป็นผัวนะ แต่ถ้าเขา เขาคิดว่าคนนี้เป็นตัวจริงอ่ะเขาไม่ให้คนนี้ถ่ายกล้องหรอกเขาจะเกรงใจแล้วคนนี้ก็ควรจะออกหน้าสื่อกับเขา อยู่ตลอดเวลาไม่ใช่มาเป็นมนุษย์หลังกล้อง ไอ้คนพวกนี้ก็มั่นใจนะมันก็มีคำปลอบใจของพวกผู้หญิงว่าเธอฉันเป็นฉันมีคนติดตามเยอะอ่ะฉันไม่อยากให้เขารู้ว่าเหมือนที่เขาเป็นดาราสมัยก่อนเนาะไม่อยากให้รู้ฉันมีแฟนคนนี้เป็นคนนี้นะ ความจริงอ่ะมันรู้ตัวเองว่ามูลค่าผู้หญิงเขาเยอะมูลค่าตัวเองเขาเยอะเขามองหา ผู้ชายที่ดีกว่ากว่าเดิมตลอดเวลาปิดท้ายคลิปนี้ก็คือ พัฒนาตัวเองหาคนใหม่ที่ดีกว่าอย่าไปกลับไปหาคนเก่า ถ้าคนใหม่ดีกว่าคุณไม่ไปไปหาคนเก่าแน่นอนชัวร์